มี2แบบก่อนซ้อเล่าให้ฟังก่อนหลวงพ่อกวยจะมีเลี่ยมแบบอย่างนี้ค่ะ
อะไร
อย่างนี้
ดีวะหัว
เออหัวหักหัวหัก
กับโชว์หูห่วงอย่างนี้ อยู่ที่ว่าเราชอบ step ไหนคลาสสิกก็จะอยู่ที่ 20,000 กลางๆนะคะนะแต่ช่วงนี้มีโปรรับส่วนลด 1,000 ทุกรายการนะคะอันนี้แบบคลาสสิกก่อนนะคือไม่ได้ยกซุ้มไม่ได้อะไรเยอะนะคะนะคลาสสิกมีให้เลือกเนี่ยนะคะเลือกได้เลยน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ5กรัม5 5กรัม6นะคะแล้วแต่แบบแล้วแต่ลาย ทีนี้ถ้า step ต่อไปยอดนิยมก็จะเป็นสไตล์แบบยกซุ้มค่ะ ยกซุ้ม ยกซุ้มแบบแกะลายล้วนยกซุ้มแบบเกี้ยงขัดมันสลับแกะลายนะคะ หรือจะเป็นซุ้มดอกประจำยามแบบนี้นะคะอันนี้
ลูกค้าสนใจออกผ่อนเดือน80%เลยนะ
ซุ้มดอกประจำยามเดี๋ยวให้ดูก่อน นะอันนี้ความหมายดีซุ้มดอกประจำยามความหมายดีซาตินสลับแกะลายนะคะหรือจะเป็นฝังเพชรจัดหนักหน่อยฝังเพชร ขอบซาตินสลับแกะลายเกลียวโปเต้ประกบเกลียวคู่นะคะหรือถ้าชอบแบบ ปะซุ้มทั้งหมดเลยก็จะเป็นกรอบแบบนี้ นะคะหรือถ้าชอบจัดหนักเลยก็จะเป็นกรอบแบบนี้ นะคะ
ความยาวเท่าไหร่ครับ
อันนี้อยู่ที่ว่าเราชอบ ไม่ฝังเพชรใช่ไหมไม่ฝังเพชรแบบคลาสสิกหนูดูลาหนูพาราให้หน่อยอะไม่ฝังเพชรเริ่มประมาณ2กลางๆแหละ2เท่าไหร่หนูดูดิ
ก็.46
อันนี้จะเป็นแบบหัวสิงหลอกเหรียญนี้ก็พร้อมเช่า ออมได้10 เดือน 0% นะคะตัวเหรียญเป็นเนื้ออัปปาก้า 27500 เดือนละ
อันนี้ 24
2,750 ถ้าใครจะออมนะทักแชทได้เลย
อันนี้249
24900รับส่วนลดอีก 1,000 เหลือ 23900 ค่ะ นะคะ นะ เป็นประมาณนี้นะคะป้าน้อยอุ่นกับข้าวให้ซ้อนหน่อยทำอะไรป่ะ
เอาของแล้วมาแป๊บนึงนะ
อ่ะโอเคนะคะอุ๊ยอันนี้แน่นมากถ้าชอบนะแน่นแน่นแน่นจริง แน่นจริงแน่นจังนะคะอ่ะตะกี้5บอลยังพูดไม่จบเลย <laughs> นะคะตัน